ครับผมก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมือใหม่หัดส่องนะฮะวันนี้พี่ๆได้ของใหม่ถูกใจแน่นอนนะครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาผมกลับไปพิจิตรนะฮะไปหาของมาให้พี่ๆ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ มี เนี่ยใหม่ซะหมดเลยเนี่ยมีอันนี้ที่เป็น ของเก่าของเดิมของเรานะชิ้นเดียวเองอะมาเปิดกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็เป็น สิ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เนื้อดินนะครับของหลวงพ่อกวย นะครับ ขออภัยนะฮะกล้องสั่นเลย นี่นะครับ ช่วงนี้ พี พี เอฟ ซี เรานะครับ ก็หลั่งไหลเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ มีทั้งติดผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับ นี่ก็ ท่านใดสนใจในพระเครื่องนะครับก็ ฝากรับชมนะครับกดติดตามได้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อุดหนุนได้นะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเรียกหลุดหรือเปล่านะครับ ก็ได้ได้มาจากแผงบ้านๆเลยนะครับพอดีในจังหวัดพิจิตรนะเขามีแผงเปิดใหม่นะครับ ชาวบ้านมาขายกันเต็มเลยนะครับ นี่ อยู่ในสภาพเลี่ยมเดิมๆนะผมยังไม่ได้แกะดูใต้ฐานเลยนะครับ ท่านถ้าท่านใดอยากจะให้ผมแกะก็เดี๋ยวผมจะแกะให้หลังไมค์แล้วกันนะครับ ก็ได้มาสภาพเดิมๆเลยนะครับ อยู่ในกรอบแบบว่า ไม่แพงนะครับ ตามภาษาชาวบ้านนะครับเลี่ยม เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ หนึ่งสองสามสี่สามชายหรือเปล่านะผมไม่ไม่แน่ใจครับสามสี่ชายนะครับ <coughs> อันนี้ก็เออนี่ของเก่าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น อ่าปูสุกนะครับเหรียญปูสุก นะครับ มีเป็นเลี่ยม อะไรเลี่ยมเงินข้างในแล้วก็เลี่ยมพลาสติก ทับอีกทีนะครับ ไม่รู้ใช่เลี่ยมเงินหรือเปล่าเลี่ยมอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นขอบตะเข็บเลยนะครับ ก็จริงๆวันนี้ก็มาไวไปไวแล้วกันนะครับ ก็อยาก ดูรูปที่ไหนเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ ทักไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามก็หมายเลข ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สอง หก เจ็ด สาม หก เอ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะถ้าถ้าเป็นเบอร์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก แต่ถ้า add ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สอง หก เจ็ด สาม หก เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้ นี่นี่ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ <coughs> พิมพ์ขี้ตามีเป็นเขาเรียกอะไรเสื้อสองวานนะครับ ก็ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศไม่ถ่ายอะไรมาให้พี่ๆดูนะ เพราะว่า เขาไม่อยากจะให้ถ่ายกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา เอามาแต่ตัวพระมาโชว์แล้วกันนะครับวันนี้ ท่านใดนะครับสายรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต้องไม่พลาดนะครับคลิปนี้ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็เป็น ขี้ตาอาจารย์ชุ่มนะครับเป็นพิมพ์อาจารย์ชุ่ม เป็นเนื้อ บอกไม่ถูกนะว่าเป็นเนื้ออะไรเนี่ย เผื่อจะฟุกเป็นเนื้อเงินกับเขามาแต่นี้ผมก็ดูไม่เป็นนะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเปิดไว้ไม่แพงนะครับ วันนี้ก็เน้นหลวงพ่อเงินหน่อยนะเยอะเยอะหน่อยนะครับ นี่โอ้โหแล้วก็แหมเกือบพิมพ์ขี้ตาทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ของเก่าหรือเปล่าเนี่ยอันนี้น่าจะของเก่าของเรานะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับทักมาได้นะครับ เปิดไว้ราคาไม่แพงไม่แรงนะครับ นี่พระปิดตาเพิ่งได้มาใหม่นะครับไม่ทราบที่เหมือนกัน นะครับ น่าเป็นผงคุกลักหรือเปล่านะครับ นี่ก็ ตอนนี้ผมเพิ่งเดินทางกลับมานะครับเพิ่งถึงอยุธยาได้สักพักเนี่ยแล้วก็ ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูเลยนะครับเพราะผมก็เว้นไว้นานเหมือนกันนะครับ หก วันห้าหกวันหกเจ็ดวันแล้วมั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ขายไม่ได้อ่าดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับช่วงนี้ผมก็เลยได้เว้นไปหน่อยนะครับ เว้นไว้ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับคอย <laughs> ดูแล้วก็พิจารณา รวบรวบรวมปัจจัยนะครับ อืมเป็นขี้ตาอีกแล้วนะครับเป็นแบบ ผมจริงๆเนี่ย อ่าที่ผมไปเดินเนี่ยจะมีหลาย หลายองค์นะครับที่ว่าผมก็อยากได้นะครับแต่บางองค์ก็ราคา ผมว่าแตะต้องไม่ถึงเหมือนกันนะครับพยายามดูที่เนื้อหา สวยสดงดงามนะครับพยายามหามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูกัน นะครับ เนี่ยดูพวกเล่ดูอะไรของของเขานะครับ ความธรรมชาตินะผมได้มาเดิมๆจริงๆนะองค์เนี้ย เนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยได้มาเดิมๆหมดเลย นะครับ ชาวบ้านเขาเหมือนเขาออกมาวางมาวางกันนะเป็นตลาดเปิดใหม่ตลาด บ้านๆนะครับ สมเด็จก็เป็น องค์เก่ามาจากที่บ้านนะครับ ข้างหลังเหมือนเป็น เป็นปั๊มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ย ปั๊มตา อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครที่มีความรู้หรือว่ารู้ก็ บอกกันได้นะครับเนี่ย จะเห็นเป็นตาปั๊มชัดเจน นะครับ อันนี้ก็มาไวไปไวนะครับแป๊บเดียว ท่านใดที่อยากจะรับชมองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับทักมาได้เลยนะครับ ก็เป็นสังกัจจายนะครับก็เป็น เป็นกู่วัดขวางอะไรประมาณนี้นะครับ ของเก่าของเรา ก็ นะครับท่านใดที่ดูและชื่นชอบก็ติชมกันได้นะครับนี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าสวยเข้าตาพี่ๆกันหรือเปล่านะครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟอีกแล้วนะครับองค์นี้พิเศษก็คือเขาจะมีกิ่งนะครับองค์นี้มีกิ่งอุดกิ่งมานะครับ นี่ถ้าเขย่าก็ได้ยินเสียงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ได้ยินกันหรือเปล่า นะครับ กิ่งวิ่งดีนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับไม่รู้ว่าพี่พี เอฟ ซี ท่ามะไฟก็ยังอยู่กันหรือเปล่านะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนี่พี่พี เอฟ ซี เราโคตรชอบนะครับผมลงที่ไรนะต้องมีทักมาถามแน่นอนทุกองค์นะครับ นี่องค์สุดท้ายก็เป็น เป็นงาแกะนะครับงาแกะปิดตานะครับเขา เจ้าของเก่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะตีเป็นอะไรนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบ ผมว่าดูไม่น่าจะใช่เงินนะเหมือนไปแต่ง ให้เป็นเงินหรือเปล่ากรอบเนี่ยไม่ไม่ไม่การันตีว่าเป็นกรอบเงินนะผมดูไม่เป็น นะครับ เจ้าของเขาก็บอกมามาว่าเป็นกรอบเงินแต่ผมไม่ได้ซื้อมาเป็นกรอบเงินหรอก เพราะผมว่าไม่น่าใช่นะหรือท่านใดรู้ก็ แล้วแต่นะผมไม่เป็น เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณสัก สามสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบก็ ขอบคุณครับ